ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เล่าเรื่อง Channel ป่าใหญ่ทางทิศเหนือของแดนสยาม เป็นผืนป่าที่กว้างไกลสุดตา เต็มไปด้วยตะเคียนอายุ100 ปี ยางนาใหญ่ที่ต้องอ้อมสองคนจึงจะก่อได้พอดี และหมอกเช้าที่ลอยอ้อยอิงอยู่เหนือพื้นดิน เหมือนเมฆหลงทางในยามรุ่งสาง ผู้คนในหมู่บ้านเชิงเขาต่างพร่ำบอกต่อตำนานเกี่ยวกับสัตว์ร้ายซึ่งอาศัยอยู่ในหุบลึก ทั้งเสียงคำรามของเสือดำที่ดังก้องไปถึงชายป่า และรอยเท้าประหลาดที่ทิ้งไว้บนดินชื้นหลังฝนตก หลายคนพูดเหมือนกันว่า ป่านี้เหมือนมีดวงตาคอยจับจ้องอยู่ตลอดเวลา แต่ถึงอย่างนั้น ป่าใหญ่ก็ยังเป็นเสมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนรอบข้าง ชาวบ้านหลายคนยังใช้ป่าเป็นแหล่งหาของป่า สมุนไพร และล่าสัตว์อย่างพอประมาณตามวิถีโบราณ เพื่อเลี้ยงครอบครัว ไม่ใช่เพื่อความร่ำรวยหรือความบันเทิง และในหมู่คนเหล่านั้นมีอยู่สองคนที่ฝีมือจัดจ้านและถูกกล่าวถึงมากที่สุดในละแวกนี้ นั่นคือ พงษ์และขจร พงษ์เป็นชายหนุ่มอายุ 30 กลางๆ หนวดเครารุงรัง ไหล่กว้าง และมีแววตาที่นิ่งลึกเหมือนผืนน้ำใต้ผา เจ้าตัวเป็นพรานมาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น เพราะติดตามพ่อเข้าป่า ฝีมือเดินทางในป่าของเขาจัดว่าไม่เป็นรองใคร ไม่ว่าจะการดูรอยสัตว์ การดักซุ่ม หรือการปีนต้นไม้ขึ้นห้างสูง ขจรเป็นเพื่อนสนิทและรุ่นน้อง อายุราว 20 ปลายๆ รูปร่างผอมกว่า แต่คล่องแคล่ว ปราดเปรียวเหมือนลิงป่า มีนิสัยพูดมาก แต่เป็นคนใจดีและกล้าหาญมิใช่น้อย เขาเรียนรู้ศาสตร์แห่งพรานจากพงษ์และชื่นชมพงษ์เหมือนพี่ชายแท้ๆ วันหนึ่ง ทั้งสองคนได้รับการขอร้องจากผู้ใหญ่บ้าน ให้ช่วยตามหาต้นตอที่ทำให้ปศุสัตว์หายหลายตัวในช่วงเดือนที่ผ่านมา บางคืนได้ยินเสียงเสือร้องใกล้หมู่บ้าน บางครั้งพบซากวัวถูกลากเข้าป่าลึก ผู้ใหญ่บ้านกังวลว่าอาจมีเจ้าป่าตัวใหม่ย้ายถิ่นเข้ามา พงษ์จึงตัดสินใจออกเดินทางพร้อมขจร เขาจะทำตามวิถีของพรานรุ่นพ่อคือ ไม่ฆ่าสัตว์โดยไร้เหตุผล เขาเพียงต้องการตรวจสอบว่าเป็นเสือจริงหรือไม่ และผลักมันกลับเข้าไปในหุบลึก หากจำเป็นก็อาจต้องกำจัดเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน เรื่องราวจึงเริ่มต้นในเช้าวันนั้น
รุ่งสางของวันออกเดินทาง แสงแดดสีทองค่อยๆลูบปลายยอดไม้เหนือหมู่บ้าน เสียงนกหัวขวานเคาะต้นไม้และเสียงไก่ชนในเล้าดังก้องมาจากหลังบ้าน พงสะพายปืนแก๊ปเบอร์ 12 ที่ใช้มานานหลายปี ข้างหลังเป็นเป้ผ้าดิบใหญ่ที่บรรจุของจำเป็น ทั้งข้าวสาร เกลือ น้ำปลา ไฟแช็ก เปลสนาม และเชือกหลายเส้น เขายืนรอขจรอยู่หน้าชายป่า ไม่นาน ขจรก็ปรากฏตัวเดินมาทางเดียวกัน เขามีผ้าขาวม้าผูกคอและถือมีดเหน็บที่คมวาว พี่พงษ์รอผมนานไหม ขจรถามยิ้มยิ้ม ไม่นานหรอก วันนี้ต้องรีบไปก่อนแดดแรง จะได้มีเวลาสำรวจร่องรอยมากขึ้น พงษ์ตอบเสียงเรียบ แล้วทั้งสองก็เริ่มก้าวเข้าสู่เงามืดของป่าใหญ่ ต้นไม้สูงใหญ่เรียงตัวเหมือนกำแพงธรรมชาติ สายลมเย็นพัดใบไม้ให้สั่นไหวเป็นจังหวะ กลิ่นของดินชื้นและไอหมอกเจือจางทำให้รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านหลังเดิม พงเดินนำอย่างมั่นคง ขจรเดินตามและเฝ้าสังเกตรอยเท้าบนพื้นดินที่ยังเปียกชื้นจากฝนเมื่อคืน พี่พงษ์ดูนี่สิ รอยเท้าเสือ พงย่อตัวลงพิจารณา เขาเอานิ้วแตะรอยแล้วดมเบาๆ ใช่ เป็นรอยใหม่ไม่เกินชั่วโมงนี้ งั้นมันต้องอยู่ไม่ไกลแน่ แต่รอยมุ่งไปทางลำห้วยไม่ใช่ไปทางหมู่บ้าน พงตอบเสียงเรียบ ดีละ เราจะตามดูว่ามันหากินเส้นไหน จะได้รู้พฤติกรรมมันก่อน ทั้งสองเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ทางเริ่มชันและรกมากขึ้น จนต้องใช้มีดฟันกิ่งไม้เบื้องหน้า ต้นหวายเกี่ยวเท้าและหน้าขาอยู่หลายครั้ง แต่ขจรยังยิ้มอย่างสนุก พงเงียบขรึม แต่ในใจเขารู้สึกมีบางอย่างผิดปกติ ราวกับผืนป่ากำลังเฝ้ามองการเข้ามาของพวกเขา เดินไปประมาณครึ่งวัน พวกเขาก็มาถึงลำห้วยสายหนึ่ง น้ำใสและไหลแรงพอควร พงสังเกตเห็นรอยตีนสัตว์หลายชนิด ทั้งหมูป่า กวางเล็ก และรอยเท้าที่กว้างใหญ่อยู่เหนือก้อนหินริมทางน้ำ นี่ไม่ใช่เสือธรรมดา พงพึมพำ หมายความว่าไงพี่ ดูรอยนี้สิ ลึกมาก แปลว่าเจ้าของรอยหนักเป็นพิเศษ ขนาดใหญ่กว่าปกติ น่าจะเป็นเสือโคร่งตัวผู้หนุ่มกำลังแผ่รัศมี ขจรกลืนน้ำลาย แบบนั้นมันอันตรายมากเลยนะ พงพยักหน้านำมือแตะแผ่นดินแล้วลุกขึ้น เราจะตามต่อไปอีกหน่อย ถ้าเจอจุดเหมาะค่ำนี้จะนั่งห้างกัน พวกเขาเดินเรียบลำห้วยจนไปถึงจุดที่โขดหินสูงเป็นเนิน และเบื้องบนมีต้นยางนาสูงใหญ่ราวกับเสาหลักของป่า ต้นนี้ดีขึ้นห้างได้ พงกล่าวก่อนมองสำรวจรอบด้าน ใกล้ทางสัตว์เดินและมีลำห้วยให้มันลงมากินน้ำ ค่ำๆน่าจะมีสัตว์มา ขจรช่วยกันกับพงทำห้างยกระดับขึ้นประมาณ 4 เมตร ใช้เชือกผูกขาไม้เป็นตารางพื้น และมุงด้านบนเพื่อกันน้ำค้าง ทำไปจนเย็น ขณะที่กำลังพักเหนื่อย ขจรหันมาถามเสียงเบา พี่พงษ์เคยมีเรื่องเล่าแถวนี้ว่ามีเสือที่ไม่ใช่เสือธรรมดา เหมือนเป็นผีป่าหรืออะไรแบบนั้น พี่เคยได้ยินไหม พงหัวเราะจางๆ มันก็มีหลากเรื่องเล่าแหละ แต่สัตว์คือสัตว์ มันทำตามสัญชาตญาณ ไม่ใช่ปีศาจ แต่ในใจของพงษ์เขาไม่อาจปฏิเสธได้ว่า ป่าแห่งนี้มีพลังบางอย่างที่อธิบายยาก ค่ำลงอย่างรวดเร็ว ป่ากลายเป็นโลกอีกใบ แสงสุดท้ายดับลง และความมืดเข้าครอบงำ ทุกเสียงชัดเจนขึ้น ทั้งเสียงจิ้งหรีด เสียงนกกลางคืน และเสียงบางอย่างที่คล้ายฝีเท้าไกลๆ ทั้งสองปีนขึ้นห้าง นั่งเงียบๆ ฟังเสียงลมพัดใบไม้ แล้วเสียงคำรามเบาๆ ดังขึ้นจากทิศใต้ ขจรสะดุ้ง เสือ พงจับบ่าเขา เบาๆ อย่าให้มันรู้ตัว เสียงคำรามนั้นก้องไปทั้งป่าเหมือนประกาศอำนาจของเจ้าป่า
เวลาผ่านไป1 ชั่วโมง เสียงเดินแผ่วเบาเริ่มดังเข้ามาใกล้ลำห้วยใต้ห้าง สูงต่ำเป็นจังหวะเหมือนสัตว์ใหญ่ที่กำลังย่องเข้ามา พงใช้กล้องส่องกลางคืนที่ติดไฟเล็กๆ พอเห็นตามเงา ใต้กิ่งไม้ใกล้ลำห้วย มีเงาร่างมหึมาทรงพลังเดินอย่างองอาจ เสือโคร่งเต็มวัย ลายดำสลับส้มแผ่ไปทั่วร่าง มันยืนสงบอยู่ริมลำห้วยก่อนจะก้มกินน้ำ เสียงคลืดคลาดของมันทำให้ทั้งสองต้องกลั้นหายใจ แต่ทันใดนั้นเอง พงสังเกตบางสิ่ง รอยแผลยาวบนลำตัวเสือ มันเจ็บ มีแผลลึกเหมือนถูกเหล็กแทง ใครทำมันพี่ หรือโดนสัตว์อื่น ขจรถามกระซิบกระซิบ พงไม่ตอบทันที เขาสังเกตอีกครั้ง ไม่ใช่รอยสัตว์ป่าธรรมดา เป็นรอยมีดหรือหอกมนุษย์ เสือยกหัวขึ้น เหมือนรู้ว่ามีใครกำลังดูมัน มันส่ายหัวช้าๆ และคำรามเบาๆ ทิศทางตรงห้างพอดี ขจรตัวแข็งทื่อ พงจับปืนแน่น แต่เขาไม่ได้อยากยิง เขาแค่เตรียมพร้อม แล้วสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เสียงปืนดังขึ้นจากทิศเหนือ ปัง ไม่ใช่พง ไม่ใช่ขจร เสียงนั้นทำให้เสือสะดุ้งและพุ่งหนีเข้าไปในความมืดราวสายฟ้า ขจรตะโกนเบาๆ มีคนอื่นในป่านี้ พงหน้าตึง พวกนั้นอาจเป็นพรานเถื่อน พวกเขาอาจล่าทุกอย่างที่ขวางหน้า พงรู้ดีว่าพวกพรานเถื่อนคือภัยร้ายที่แท้จริงของป่า และยังเป็นอันตรายต่อชาวบ้านมากกว่าสัตว์ป่าเสียอีก คืนนี้พวกเขานั่งเงียบต่อไปจนเกือบรุ่งสาง แต่ไม่พบเสืออีก รุ่งเช้า หมอกจางลง พงกับขจรลงจากห้าง ทันทีที่เหยียบพื้น พงก็เริ่มตรวจรอย เสือวิ่งไปทางนี้ แต่รอยเท้ามนุษย์มีมาจากทิศโน้น ขจรเดินสำรวจรอบๆ แล้วก็พบปลอกกระสุนปืนล้มอยู่บนดิน นี่มันของพวกพรานเถื่อนแน่เลย พงหยิบขึ้นดู ใช่ เป็นกระสุนไรเฟิลไม่ใช่ของชาวบ้านทั่วไป ขจรเริ่มโมโห พวกมันมาล่าสัตว์ใกล้หมู่บ้านกล้าดี ใจเย็นก่อน พงเตือน เราต้องรู้ก่อนว่าพวกมันกี่คนและต้องการอะไร ทั้งสองเดินตามรอยเสือไปจนถึงทุ่งหญ้าโล่ง มองเห็นฟ้าเหนือหัวกว้างขึ้น เสียงนกกระถาและนกแซงแสวดังเป็นระยะ แต่สิ่งที่ทำให้พงหยุดเดินคือ รอยลากบนดิน เหมือนมีสัตว์หนักๆถูกลากผ่านหญ้าลงไปในทิศตะวันตก พี่ เสือถูกจับไปเหรอ ไม่ รอยนี้ไม่ใช่รอยเสือ ถูกลากไปคงไม่เร็วขนาดนั้น อาจเป็นหมูป่าหรือกวาง พงก้มจับหญ้า แต่นี่คือรอยคน2 ถึง 3 คนเดินเป็นกลุ่ม และหนักหนึ่งคนแบกของ ขจรเริ่มตระหนัก แสดงว่าเมื่อคืนไม่ได้มีแค่คนยิงปืนอย่างเดียว พวกมันมาล่าสัตว์หลายตัว พงรีตามองลึกเข้าไปในแนวป่า และถ้าพวกมันยิงเสือจริง เสือคงไม่หนีมาทางนี้ แต่เมื่อคืนมันหนีไปทางใต้ แสดงว่าพวกนั้นพลาดยิง หรือยิงอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่เสือ ขจรหันมามองพง และพี่คิดว่าพวกมันยิงอะไร พงตอบช้าๆ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน
การติดตามรอยลากพาไปถึงเพิงพักชั่วคราว ที่ทำจากกิ่งไม้สดและใบตองแห้ง พงและขจรย่อตัวซุ่มมองจากระยะห่าง เพิงนั้นไม่มีคนอยู่ แต่มีร่องรอยกิจกรรมชัดเจน เศษกระดูกสัตว์ กองไฟเก่า และเงื่อนเชือกที่ถูกใช้ดักสัตว์ ขจรสอดสายตา พี่พงดูนี่ เขาหยิบเชือกไนล่อนสีเขียวซึ่งแข็งแรงมาก เป็นเชือกแบบที่ใช้ล่าผิดกฎหมาย พวกมันไม่ใช่แค่ล่าสัตว์กิน แต่เป็นพวกค้าสัตว์ป่า พงนิ่งไปครู่ งั้นต้องรีบหาพวกมันก่อนที่ป่าจะเสียหายไปกว่านี้ ขณะที่กำลังตรวจบริเวณเพิง พงพบรอยเลือดเป็นจุดๆลากไปทางเนินเตี้ยด้านหลัง เลือดสัตว์ใช่ไหมพี่ พงแตะปลายนิ้ว ไม่แน่ใจ แต่ปริมาณน้อยพอจะสื่อเป็นสัตว์ขนาดกลาง หรือไม่ก็คนที่บาดเจ็บไม่มาก ทั้งสองตามรอยนั้นไป และก่อนจะถึงโคนไม้ใหญ่ พงยกมือหยุด ดูนั่น ใต้ต้นไม้มีชายคนหนึ่งนอนพิงโคนไม้ เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง มีบาดแผลยาวที่แขน เลือดแห้งติด เขายังไม่ตายแต่หมดแรงเต็มที่ เมื่อพงแตะไหล่เขา ชายคนนั้นลืมตาอย่างหวาดกลัว อย่า อย่ายิง ข้าหนีมา ขจรพูดทันที นายเป็นพรานเถื่อน ชายคนนั้นส่ายหัว ไม่ ข้าเป็นคนรับจ้างแบกของ พวกมันบังคับข้าให้หาทางเข้าป่า ข้าไม่อยากทำ พงมาดูแผล เกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน เขาหอบ มันยิงโดนสัตว์ผิด ไม่ใช่เสือไม่ใช่หมูอะไรเลย เป็นอะไรบางอย่างที่ใหญ่มาก มีเสียงคำรามไม่เหมือนสัตว์ที่ข้าเคยได้ยิน ขจรขนลุกทันที พี่พงษ์เขาหมายถึงอะไร ชายคนนั้นตัวสั่น พวกมันยังอยู่ข้างหน้า และบางอย่างกำลังตามพวกมันอยู่ ธงมองไปทางป่าลึก ความเงียบชั่วขณะนั้น น่ากลัวจนแม้แต่ลมก็ไม่พัด ไปเถอะขจร เราต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลังการเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดในตำนาน การปะทะกับพรานเถื่อน และการพยายามพาเสือตัวใหญ่ที่บาดเจ็บกลับคืนสู่หุบดิก พงและขจรต่างกลับออกจากป่าในเช้าวันที่หมอกบางลง แสงแดดอ่อนๆ ตกกระทบใบหญ้าให้เป็นประกายเหมือนหยาดเพชร หมู่บ้านต้อนรับทั้งสองด้วยความยินดี ผู้ใหญ่บ้านขอบคุณจากใจ เพราะหลังเหตุการณ์นั้นไม่มีสัตว์หายอีกเลย ราวกับเสือและสัตว์อื่นๆ รู้ว่าอันตรายได้ถูกจัดการไปแล้ว พงได้ตัดสินใจเล่าเรื่องบางส่วนให้ผู้ใหญ่บ้านรู้ แต่ไม่ได้บอกทุกอย่าง โดยเฉพาะไอ้สิ่งนั่นที่อยู่ลึกในป่า เขาเชื่อว่าป่าจะดูแลของมันเอง และคนไม่ควรยุ่งกับสิ่งที่ไม่ควรยุ่ง ขจรกลับมาที่บ้านด้วยประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิต เขามองป่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันไม่ใช่แค่สถานที่หาของป่า แต่มันคือโลกอีกใบที่มีวิถีของมันเอง มีเจ้าของ มีความลับ และมีเสียงเตือนที่ย้ำให้ผู้คนเคารพ คืนสุดท้ายก่อนเข้านอน ขจรหันไปถามพงษ์พี่ ต่อไปเราจะเข้าป่าอีกไหม พงษ์ยิ้มบางมองไปทางเทือกเขา เข้าสิ นั่นคือชีวิตของเรา แต่ครั้งหน้าไม่ใช่เพื่อล่าสัตว์ แต่เพื่อรักษาป่า ขจรพยักหน้า และในดวงตาทั้งคู่ เปลวไฟแห่งความกล้าที่แท้จริงกำลังลุกขึ้นอีกครั้ง หลายสัปดาห์หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ป่าใหญ่ดูเหมือนสงบขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ชาวบ้านเริ่มกล้าพาวัวควายออกไปเล็มหญ้านอกชายป่าอีกครั้ง แต่ทุกคนก็ยังจำคำเตือนของพงได้ดีว่า อย่าเข้าไปลึกเกินจำเป็น ป่ามีวิถีของมัน แม้เหตุการณ์จะผ่านไปแล้ว แต่บางสิ่งในใจของพงและขจรยังคงติดอยู่เหมือนเสียงสะท้อนเบาๆในป่าเงียบ เสียงคำรามที่ไม่ใช่สัตว์ทั่วไป เงามืดใต้ลำห้วย และรอยลึกลับบนดิน ที่แม้แต่นายพรานผู้ช่ำชองก็ไม่กล้าฟันธงว่าเป็นของอะไร เช้าตรู่วันหนึ่ง ขจรวิ่งมาตามหาพงที่บ้าน รีบจนเหงื่อโซมตัว พี่พง มือปราบป่าบอกว่ามีคนเห็นเสือโคร่งใหญ่ตรงห้วยเก่าที่เราเคยนั่งห้าง พงวางขวานที่กำลังลับ แล้วเขาว่ายังไง มันเดินออกมาใกล้ลำห้วย เหมือนจะมาดูอะไร แล้วก็หายกลับเข้าไปในป่า พงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดเบาๆ มันกลับไปที่ถิ่น มันคงยังอยู่อีกหลายปี ถ้าคนไม่ไปรบกวนมันก่อน ขจรยิ้มอย่างโล่งอก ดีใจนะพี่ที่มันไม่ตาย มันโตมาก สง่างามจริงๆ พงพยักหน้า ภายในใจเขารู้ว่าเสือตัวนั้นรอดถือเป็นสัญญาณดี แสดงว่าป่ากำลังเริ่มฟื้นสมดุลของมันอีกครั้ง หลังเหตุการณ์คืนนั้น ตำรวจป่าไม้ได้ออกค้นหากลุ่มพรานเถื่อน พบเพียงเพิงพักเก่าๆ กับซากสัตว์เล็กน้อย แต่ไม่พบตัวคนเลยแม้แต่ศพหนึ่ง ข่าวลือในหมู่บ้านเริ่มกระจายไปว่า พวกมันถูกบางอย่างในป่าลากไป ป่าลงโทษพวกบุกรุก แต่พงรู้ดีว่าความจริงอาจไม่ลึกลับเท่าที่เล่า พวกพรานเถื่อนน่าจะหนีตายกระเจิง เพราะเห็นสัตว์ประหลาดคืนวันนั้น และไม่มีใครอยากกลับมาเหยียบป่าแห่งนี้อีก ไม่ว่าความจริงคืออะไร มันก็ทำให้ป่าใหญ่ปลอดภัยขึ้นอย่างน้อยหนึ่งระยะ หลายครั้งที่พงนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านในยามค่ำเขามักหลับตาแล้วได้ยินเสียงความทรงจำคืนนั้นกลับมา เสียงของบางสิ่งที่ไม่ใช่เสือ เสียงขาใหญ่ลากกับดิน เสียงหายใจหนักที่ทำให้แม้แต่เสือตัวผู้ก็ต้องหนี ขจรเองก็เหมือนกัน บางคืนเขาฝันเห็นลำตัวใหญ่กำยำอยู่ในหมอก สองตาเรืองแสงสีเหลืองจับจ้องมาทางพวกเขา พี่พงษ์เราเห็นอะไรกันแน่ ขจรถามในคืนหนึ่ง ขณะทั้งสองนั่งดูไฟลาน พงษ์จิบชาแล้วพูดเพียงสั้นๆ ไม่ต้องรู้ทั้งหมดก็ได้ บางอย่างมันมีอยู่เพราะคนไม่รู้มันต่างหาก ขจรจึงไม่ถามต่อ เพราะเขารู้ดีคำตอบบางอย่างอาจทำให้คนหลงลึก จนไม่กลับขึ้นสู่โลกธรรมดาอีก ไม่นานนัก ผู้ใหญ่บ้านเชิญพงเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครดูแลป่า หน้าที่คือเฝ้าระวังพรานเถื่อน ชี้แจงให้คนในชุมชนไม่ล่าสัตว์เกินจำเป็น และช่วยเจ้าหน้าที่ป่าไม้สำรวจเส้นทางสัตว์ป่า พงตอดตกลง เพราะเขาเชื่อว่าถึงเวลาแล้วที่พรานควรเปลี่ยนบทบาท จากผู้ล่าเป็นผู้ปกป้อง ขจรเองก็เข้าร่วมตามไปด้วย แม้ใจยังอยากผจญภัย แต่ก็เริ่มเข้าใจความสำคัญของสมดุลธรรมชาติ ทั้งสองกลายเป็นตาและหูของป่า เดินลาดตระเวน ตรวจรอยเท้า ตรวจกับดัก และช่วยปล่อยสัตว์ที่ติดอยู่ในซอกไม้หรือแอ่งหิน ทุกครั้งที่เดินผ่านห้างเก่าที่เคยนั่งคืนนั้น ขจรจะยกมือไหว้เสมอ ขอให้ป่านี้สงบเหมือนเดิมนะ พงยิ้ม ป่าจะสงบ ถ้าคนไม่ทำให้มันวุ่นเอง เย็นวันหนึ่งหลังทำงานเสร็จ พงกับขจรเดินผ่านลำห้วยซึ่งเป็นสถานที่เริ่มทุกอย่าง แสงอาทิตย์ตกของวันสีส้มทอง สะท้อนผิวน้ำราวกับแผ่นกระจก เสียงลมพัดยอดไม้ให้ไหวเป็นระลอก เหมือนเสียงเมื่อตอนคืนนั้น เพียงแต่สงบกว่า ทันใดนั้น เสียงคำรามไกลๆแผ่วเบา ดังขึ้นจากอีกฟากของป่า ไม่ใช่เสียงคำรามข่มขู่ แต่เป็นเสียงเรียกสู่ผืนป่าลึก เสียงของเจ้าป่าที่ประกาศการมีอยู่ของมันตามธรรมชาติ พงหยุดเดิน ยืนนิ่ง ฟังด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเคารพ ขจรยิ้ม เสือพี่ มันยังอยู่ดี พงตอบเบาๆ ไม่ใช่แค่เสือ ป่าทั้งป่าแค่กำลังบอกว่า เราอยู่ในอาณาเขตของมัน ลมพัดผ่านใบไม้ พาเสียงก้องลึกของธรรมชาติมากระทบร่างทั้งสอง นั่นคือเสียงที่พวกเขารู้ว่าจะไม่มีวันลืม เสียงที่เปลี่ยนชีวิตของพงและขจร จากพรานให้กลายเป็นผู้พิทักษ์ ในเงายามเย็นนั้น พวกเขาเดินกลับหมู่บ้านด้วยก้าวที่มั่นคง ทิ้งเรื่องราวตื่นเต้น ความลับ และความหวาดกลัวไว้ในป่าใหญ่เบื้องหลัง และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครเคยพบสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวนั้นอีกเลย แต่หลายคนเชื่อว่า มันยังคงเฝ้าดู เฝ้ารักษาขอบเขตของมัน และเตือนผู้ที่คิดจะทำร้ายป่าให้คิดใหม่อีกครั้ง
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องสองพรานกับความลับในพงไพร ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ